ย นั่นทำให้เนเธอร์แลนด์ประเทศที่ไม่มีรถถังหลักตั้งแต่ปีพ.ศ. 2557 โดยพวกเขามีแนวคิดเมื่อปีพ.ศ. 2554 ครับว่า พวกเขาไม่จำเป็นต้องมีกองพันรถถังอีกต่อไป โดยเนเธอร์แลนด์เคยมีรถถังเกือบ 1,000 คัน รถถังที่ทันสมัยที่สุดคือรถถังแบบเลปเพิร์ด 2 ถึง 445 คัน และมันถูกขายไปยังออสเตรีย แคนาดา ฟินแลนด์ นอร์เวย์ และโปรตุเกส จนเหลือรถถังแบบเลปเพิร์ด 2 เพียง 60 คัน ต่อมาเนเธอร์แลนด์ก็ขายรถถังแบบดังกล่าวไปอีก จนเหลือรถถังแบบเลปเพิร์ด 2 เพียง 20 คัน และหลังจากการผนวกไครเมียของรัสเซียเมื่อปีพ.ศ. 2557 เนเธอร์แลนด์ก็มีความคิดที่จะกลับมามีกองพันรถถังอีกครั้ง โดยเมื่อในปีพ.ศ. 2558 เนเธอร์แลนด์จัดตั้งกองกำลังรถถังขนาดเล็กร่วมกับเยอรมนีโดยรถถังแบบเลปเพิร์ด 2 A6 จำนวน 18 คัน ภายหลังถูกอัปเกรดเป็นรถถังแบบเลปเพิร์ด 2 A7 โดยหน่วยรถถังดังกล่าวถูกตั้งรวมอยู่ในเยอรมนี ซึ่งหลังจากการรุกรานยูเครนของรัสเซีย เนเธอร์แลนด์ก็มีโครงการที่จะจัดตั้งกองพันรถถังโดยวงเงิน 350 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากงบประมาณกลาโหมทั้งหมดในการปรับปรุงกองทัพจำนวน 26,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับซื้อเลปเพิร์ด 2 A8 จำนวนอย่างน้อย 52 คัน เนื่องจาก1กองพันรถถังของนาโต้ประกอบด้วยรถถังหลัก 44 คัน อีก 8 คันมีไว้ใช้สำหรับการฝึกและสำรองเป็นอะไหล่โดยรถถังแบบเลปเพิร์ด 2 A8 มีเกราะแบบ Active จากบริษัทลาฟาเอลโทปี้ รุ่นล่าสุดที่ผลิตในอิสราเอล นอกจากนี้ เนเธอร์แลนด์ได้ประกาศเมื่อต้นปีนี้ครับว่าเครื่องบินรบแบบ F-35A ของกองทัพอากาศเนเธอร์แลนด์จะรับผิดชอบภารกิจโจมตีด้วยนิวเคลียร์ทั้งหมด โดยเนเธอร์แลนด์กลายเป็นประเทศแรกที่ประกาศว่าเครื่องบินขับไล่ร่วมโจมตีของตนพร้อมปฏิบัติการในภารกิจนี้ หลังจากที่เครื่องบินแบบ F-35A ได้รับการรับรองให้บรรทุกระเบิดเทอร์โมนิวเคลียร์ B61 12 จากสหรัฐอเมริกาได้ อีกทั้งเนเธอร์แลนด์ยังมีแผนจัดหาขีปนาวุธ cruise missile แบบโทมาฮอคที่จะติดตั้งในเรือดำน้ำ ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นแบบ AGM 158B หรือ JASSM-ER สำหรับเครื่อง F-35A และเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องแบบ PULS หรือ Precision and Universal Launch System ที่ผลิตจากบริษัท Elbit System พิสัยยิงตั้งแต่ 40 ถึง 300 กิโลเมตร เรียกว่าหากรัสเซียจะรุกรานเนเธอร์แลนด์ ชาติสมาชิกนาโต้รัสเซียต้องคิดหนักล่ะครับ เพราะมันจะยากลำบากมากกว่าสมรภูมิในยูเครนหลายเท่า ซึ่งขนาดสมรภูมิยูเครน รัสเซียยังเคี้ยวไม่ลง โดยพวกเขาทำสงครามมาเกือบจะครบ 3 ปีแล้ว ซึ่งนอกจากเนเธอร์แลนด์จะมีแผนซื้ออาวุธดังกล่าวแล้วครับ พวกเขามีแผนซื้อเรือดำน้ำชื่อ Black Sword ซึ่งเป็นเรือดำน้ำรุ่นบาราคูด้าของฝรั่งเศสจำนวน 4 ลำ ที่จะติดตั้งขีปนาวุธ cruise missile โทมาฮอคอีกด้วย ซึ่งจากที่กล่าวมาทั้งหมด การอัปเกรดกองทัพให้มีขนาดใหญ่ขึ้นของเนเธอร์แลนด์ มันมาจากความกังวลภัยคุกคามจากรัสเซีย